สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา
คนเริ่มรู้จักบริษัทบ้านไทยโฮมเราไม่สามารถที่จะแบบว่าถอยได้ครับถ้าเราทำงานที่เรามีความสุขและเราชอบอะต่อให้ไม่ได้กำไรเราก็ทำได้อะครับ
เมื่ออุปสรรคไม่ใช่คำตอบที่ทำให้เขายอมแพ้ แต่กลับมุ่งมั่นพิสูจน์ตัวเองจนสร้างยอดขายบ้านน็อคดาวน์ได้ ปีละกว่า 300 หลัง เขามีแนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ 5 ปีสำหรับธุรกิจบ้านไทยโฮมมีวันที่ท้อถอยที่สุดในการทำธุรกิจบ้างไหมครับ
มีครับวิศวกรของบริษัทครับโฟร์แมนเขาเหมือนกับว่าคอร์รัปชันในบริษัท ตอนนั้นคือลักษณะเป็นมือขวาเลยเราก็ให้เขาคุมงานไซต์งาน5ไซต์งานมีรีสอร์ทด้วยรีสอร์ทใหญ่และอีก4ไซต์งานเป็นบ้านลูกค้า
ครับ
มาทราบทีหลังว่าค่าแรงช่างแต่ละที่นี่เขาแทบไม่จ่ายเลยไปเบิกของร้านวัสดุก่อสร้างแถวหน้างานลูกค้าใช้ชื่อบริษัทเบิกแล้วก็ไม่จ่ายตังค์
ครับ
แล้วก็แอบเอาวัสดุเราไปสร้างบ้านให้ลูกค้าของเขาเอง
โอ้โห
ตรงนั้นก็เหมือนว่าเป็น บทเรียนให้เรา เริ่มที่จะระมัดระวังตัวมากขึ้นในการทำงานมีระบบมากขึ้นทำทั้งที่ไม่ได้ตังค์ไม่ได้กำไรขาดทุนด้วยก็ต้องทำเพื่อรักษาชื่อเสียงที่เราสร้างมา
ค่ะ
คือเราก็ต้องแบบต้องทำให้จบงานให้จบทำงานให้ดีอ่ะเพื่อให้ลูกค้าอย่างน้อยอ่ะเขาไม่บอกต่อไม่เป็นไรขอให้เขาแบบว่าเขาได้บ้านที่มีคุณภาพแล้วเขาอยู่ก็ happy ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับ
ณตอนนั้นท้อไหม
เหนื่อยท้อแต่ว่าไม่ถอยครับก็คือต้องสู้ต่อไปครับคนเริ่มรู้จักบริษัทบ้านไทยโฮมเริ่มรู้จักคุณภาพของงานของเราอะครับเราไม่สามารถที่จะแบบว่าถอยได้ครับคือจุดนี้มันทำให้เรามีความสุขคือถ้าเราทำงานที่เรามีความสุขและเราชอบอะต่อให้ไม่ได้กำไรเราก็ทำได้อะครับบางคนเขาอาจจะมีตังค์แค่200,000แต่ว่าจริงๆ200,000บางคนนี่เก็บมาทั้งชีวิต เราสามารถ สร้างให้เขามีบ้านอยู่ได้อะผมว่าเราว่ามันก็ มีความสุขขึ้นมาระดับหนึ่ง
คุณโอครับตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณโอน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมของเราหลายๆคนถ้าเขากำลังค้นหาตัวเองและอยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณโอบ้างถ้าคุณโอต้องให้กำลังใจเขาจะบอกเขาว่าไงครับ
ก็ถึงกับคนที่อยากจะทำธุรกิจของตัวเองนะครับ อย่างแรกเลยครับ หาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก ถ้ารักแล้วก็เจอสิ่งที่เรารักที่เราชอบเนี่ยเราจะทำกับมันได้นานและมีความสุข ถึงแม้ว่าครั้งแรกครั้งสองครั้งสามอาจจะผิดหวังแต่ว่าการผิดหวังและความล้มเหลวน่ะจะเป็นแรงขับดันนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับตรงนี้จากเด็กบ้านนอกตัวเล็กๆที่อยู่จังหวัดชัยนาทนะครับเปิดบริษัทตอนนี้ส่งบ้านให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับ หลายร้อยหลังถ้าผมทำได้คุณผู้ชมก็สามารถเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้เหมือนกันครับ
เพราะบ้าน คือศูนย์รวมความอบอุ่นของครอบครัว หลายคนจึงได้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งบ้านสักหลัง และเขาก็คือผู้ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความฝันนี้ กว่า 5 ปี กับการนำพาธุรกิจที่ก่อสร้างจากความรัก แม้ต้องล้มเหลวหลายครั้ง แต่เขายังมุ่งมั่นต่อเติมความฝันจนถึงวันที่บ้านไทยโฮมก้าวสู่ความสำเร็จ สานฝันให้คนอยากมีบ้านกว่า 300 หลัง สร้างรายได้กว่า 160 ล้านบาท กับอายุน้อย 100 ล้าน โอฬารตั้งวงกิจ
โลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง
นี่เป็นไงบ้าง ร้านนี้นี่สามารถจับเงินล้านได้จากการขายผ่าน Facebook
ตอนนี้รายได้ล่าสุดเดือนที่แล้วเท่าไหร่นะครับ
อยู่ที่1.5 ล้านค่ะ
1.5 ล้าน
ในครั้งแรกเราออกมาเนี่ยภายในเวลาเพียง8 เดือนเท่านั้นเองเราขายไปแสนกว่าชิ้น
โอ้โห
อยากให้ลองของใหม่ๆดูของแปลกๆใหม่ๆบ้างเท่านั้นแหละถ้าอยากให้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปั้นมากับมือเนี่ยมีคนชอบก็ยอมที่จะเอาเงินควักมาซื้อมันนะแค่นี้เราก็พอใจแล้วไงครับ
ว่าคุณจะทำอย่าง